สวัสดีค่ะ วันนี้เจนนี่ชวนเพื่อนมาทำเมนูถั่วทองทอดนะคะ เราจะทำเมนูถั่วทองทอดไว้ทานเล่น หรือว่าจะเอาไว้โรยบนไอศครีม หรือว่าโรยบนข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะคะ เรามาดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยจ้า อย่างแรกก็จะเป็นถั่วเขียวเลาะเปลือกนะคะ เจนนี่นำไปแช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืนนะคะ ก่อนที่เราจะแช่น้ำให้เพื่อนๆล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ ล้างสักสี่ห้าน้ำหรือสังเกต ล้างจนเขาใสนะคะ จนน้ำน้ำที่เราล้างใสนะคะ แล้วก็แช่น้ำค้างคืนไว้หนึ่งคืนจ้า แล้วก็นำมาพัก ให้เขาสะเด็ดน้ำให้สะเด็ดน้ำแบบนี้ก่อนนะคะ มีเกลือ แล้วก็มีน้ำมันสำหรับทอดจ้า มาจ้ามาลงมือทำไปพร้อมๆกันเลย ในขั้นตอนแรกเราก็จะนำถั่วเขียวเลาะเปลือกที่เราแช่น้ำแล้วเอาไปนึ่งนะคะ เจนี่นำซึ้งมารองด้วยผ้าขาวบางนะคะ แล้วก็ทำเป็นรูตรงกลางไว้นิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ไปนึ่งเขาจะสุกเร็วๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผ้าขาวบาง ปิดไว้ค่ะ เดี๋ยวเรา นำไปนึ่งในน้ำเดือดจัดเลยนะคะ เจนี่ทำการตั้งน้ำไว้แล้วนะคะเพื่อนๆใช้ไฟกลางในการ ตั้งน้ำนะคะ พอน้ำเขาเดือดประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเราก็นำถั่ว ขึ้นนึ่งเลยค่ะ เราจะนึ่งด้วยไฟกลางประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะคะ เราจะไม่นึ่งนานนะคะ เดี๋ยวถั่วเขาจะสุกบานนะคะ เวลาทอดเขาจะไม่สวยนะคะ เราจะนึ่งแค่พอสุกพอจ้า เดี๋ยวเรามาทำการเช็คถั่วกันค่ะ หลังจากที่เจนนี่นึ่งประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ โอเคแล้วค่ะ ประมาณนี้นะคะ เม็ดถั่วเขาจะประมาณนี้นะคะ ไม่เขาจะไม่แตกบานนะคะ เขาจะสุกแต่ไม่แตกบานเนาะ ทำการปิดไฟจ้า แล้วก็ยกลงเลยค่ะ วิร้อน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  <laughs> แล้วเราก็จะนำถั่ว ที่เรานึ่งเสร็จนะคะ ไปใส่ตะแกรงไว้นะคะ แล้วเราก็นำถั่วที่เรานึ่งเสร็จมาใส่กระชอนไว้อย่างนี้นะคะ ให้เขาเย็นตัวสนิทเลยนะคะเพื่อนๆก่อนที่เราจะนำไปทอดนะคะ หลังจากที่เราพักถั่วให้เขาเย็น ตัวลงนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการทอดจ้า เราก็ทำการตั้งกระทะเปิดไฟกลางนะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปจ้า เยอะพอประมาณนะคะ กะว่าให้ทอดถั่วได้ท่วมถั่วเนาะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ถั่วลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถั่วของเราจะได้สุกทั่วถึงกันค่ะ เราต้องใจเย็นๆนะคะเพื่อนๆคน ให้คนตลอดเลยนะคะ ถั่วเขาจะได้สุกและกรอบทั่วถึงกันนะคะ ตอนทอดใหม่ๆฟองเขาจะเยอะนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าฟองเขาจะเยอะมาก ถ้าถั่วเขาได้ที่นะคะฟองเขาจะยุบตัวลงไปนะคะ พอเราทอดมาสักพักเพื่อนๆจะเห็นว่าฟองเขายุบตัวลงไปเกือบหมดแล้วนะคะ และถั่วของเราก็เริ่มกรอบแล้วด้วยค่ะ นี่นะคะเริ่มกรอบเริ่มกรอบแล้วนะคะ ความกรอบก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะเอากรอบประมาณไหนนะคะแต่ของเจนนี่เจนนี่คิดว่าประมาณนี้โอเคแล้วค่ะสีข้าวเหลืองสวย แล้วก็กรอบมากเลยนะคะฟังเสียงได้เลยค่ะแล้วก็ตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงเลยค่ะ เราก็ทำการตักขึ้นพักไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะให้เขาเสร็จ น้ำมันแล้วก็เย็นตัวลงก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะจ๊ะ หลังจากที่ถั่วทอดของเราเย็นตัวลงนะคะ เราก็หาจานรองด้วยกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะหรือกระดาษซับมันนะคะ แล้วก็นำถั่วทองของเรานะคะ โรยลงไปบน จานที่รองด้วยกระดาษเลยค่ะ แล้วก็นำทิชชู่อีกแผ่นนะคะมาซับมันค่ะ วิธีนี้จะช่วยซับมันได้ดีมากๆเลยนะคะ ซับให้ทั่วเลยนะคะ เราก็จะถั่วทองทอดแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเกลือมาโรยนะคะ เจนนี่จะโรยไม่เยอะเท่าไหร่นะคะจะโรยนิดเดียวโรยเกลือนิดเดียวนะคะแล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ เจนนี่ใช้ประมาณ หนึ่งหยิบมือนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถั่วในการทอดคือไม่ใช้ถั่วเยอะเนาะ แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของถั่วทองทอดของเรานะคะ สีสันสวยงามไหมคะเพื่อนๆ ดูน่าทานไหมคะ เพื่อนๆสามารถนำไปโรยบนไอศครีม หรือว่าโรยบนข้าวเหนียวมะม่วงก็ได้นะคะ หรือว่าจะทานเล่นๆก็ได้เนาะ เพื่อนๆสามารถลองเอาไปทำตามได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เจนนี่ฝากกดแชร์ กดไลค์ และกด ซับสไครบ์ ให้เจนนี่ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์พูดคุยกับเจนนี่ได้นะจ๊ะ เจนนี่ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย